ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง มาแล้ว นี่ก็หกโมงเช้าแล้วครับ เปิดตู้ใหม่ๆ อ่าก็จะหยอด ยี่สิบเหรียญ F เจ็ดเจ็ด กับดาวนะครับเจ็ดเจ็ดกับดาวยี่สิบเหรียญสิบครั้ง สิบครั้งจะได้อะไร ก่อนอื่นก็ฝากด้วยครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วฝาก กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วก็จะได้ทำบุญ กุศลอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ก็ ไปบริจาค ข้าวของผู้ยากไร้ผู้พิการ ทุกๆสิ้นเดือนนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ก็จะมาหยอด เลยไม่พูดมาก นะครับเปิดตู้ใหม่ สองตัวนี้จะไม่มีไฟนะครับ นี่สองตัวนี้จะไม่มีไฟ ต้องหยอดครั้งแรกก่อนไฟสองสองดวงจะขึ้น ดวงส้มกับ แตงโมนะครับ หยอดให้ไฟขึ้นก่อน หยอดให้ไฟขึ้นก่อน ไฟก็จะขึ้นสองดวงข้างล่าง เมื่อกี้เรียกแอปเปิลไปไม่ถูก <laughs> นะครับขึ้นแล้ว ไฟสองดวง อ่ะก็จะมาหยอด ยี่สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญเจ็ดเจ็ดกับดาว จะได้ไหมมาลุ้นกัน ยี่สิบเหรียญเลยนะครับ สิบแล้ว หยอดทีละสิบอ่ะ หยอดทีละสิบ หยอดทีละสิบหยอดสองช่วงดีกว่าอ่ะ อีกช่วงหนึ่งตัวเดิม สิบเหรียญก็เป็นยี่สิบนะครับ ครั้งแรก ดูตรงไฟก็ได้นะครับไฟ ดูชัดๆให้ดูชัดๆเลยตั้งกล้องมันอยู่ไกลเห็นไม่ชัด ครั้งแรกไป เอาแตงโมนะครับแตงโม ครั้งที่สอง ดูตรงไฟก็ได้นะครับ ไป ครั้งที่สอง อีกนิดเดียวอีกล็อกเดียว ไม่ได้นะครับไม่ได้ ไป อีกสองครั้ง รอบแรก ตกระฆัง ระฆังใหญ่เลย อีกครั้งหนึ่งรอบแรกรอบแรกสองรอบ รอบละสิบเหรียญ อ้าวฟรีไหมฟรีให้อยู่ หนึ่งครั้ง ไม่ได้ สองครั้งไม่ได้ <laughs> ฟรีไม่ให้เลย เอา ครั้งสุดท้ายรอบแรก สิบเหรียญรอบแรกครับ ป้าย ไม่ได้แล้ว ไปตกละครั้งแล้ว สรุปรอบแรกไม่ได้นะครับ รอบสองรอบสองสองรอบเลย เจ็ดเจ็ดกับดาว อันนี้ ไม่ใช่สูตร เอฟ ซี นะครับ สูตร เอฟ ซี ให้หยอดตัวเดียว ผมรวมสองตัวเลย บางคนให้หยอดเจ็ดอย่างเดียวบางคนให้หยอดดาวอย่างเดียว ผมหยอดรวมเลยรวมกันสองเลยนะครับ เอามาครั้งที่สอง ครั้งที่สอง รอบที่สอง ยี่สิบเหรียญไปแล้วสิบเหลือสิบ เหลืออีกสิบจะขึ้นไหม ตัวนี้ ก็จะหยอดบาร์ยี่สิบห้านะครับ ลองบาร์ยี่สิบห้า เมื่อสักครู่นี้บาร์ยี่สิบห้า อันนี้เอาตัวนี้แล้วกัน ตัว ห้าสิบแล้วกัน รอบที่สองรอบที่สอง รอบแรกไม่ได้มาดูรอบที่สอง ก็ อย่าใจร้อนนะครับใจเย็นๆเห็นคนที่กดรีบๆกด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 นะได้ตังค์ย้ายย้ายย้ายมากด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 นี่หมดตัวทุกราย <laughs> คนที่เขาหยอดใจเย็นๆแล้วได้ทุกคน ที่สังเกตที่สังเกตครับเท่าที่สังเกตดู ผมรีบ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 เนี่ย โดนกิน ก็ อ้าวมาครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรกสองตัวเหมือนเดิมนะครับเจ็ดเจ็ดกับดาว ครั้งแรกไปรอบสอง ไม่ถึงไม่ถึง อ้าว ก็ ครั้งที่สอง ไป อ่าได้สามครับได้สาม
เครื่องเรายาง
ครั้งแรกได้ครั้งแรกสามเหรียญนะครับสามเหรียญ อ่า เหลืออีกสาม สามครั้งกู้ชาติได้ไหมสามครั้ง เหลืออีกเหลืออีกสองครั้งนะครับสองครั้ง อ่า ไป ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วฟรีไหมไม่ฟรีให้อ้าวไม่ฟรีให้ ลืมบอกไป ตู้ไม่มีตังค์ผมรอรอว่าจะเล่นเมื่อวานคนก็ไปก่อน อย่างที่บอกนะครับ ว่าจะเล่นสูตร ที่ได้ห้าสิบเหรียญนะไม่เล่นสักทีตู้ไม่มีไม่มียอดนะไม่มีตังค์ครับ ก็จะรอรอจะเล่นให้ดูอยู่ รอตู้มีตังค์ก่อน เดี๋ยวลูกค้ามา หยุดสักครู่เหลือเหลือสองครั้ง ก็เหลืออีกสองครั้งนะครับ ช่วงนี้ตู้ไม่มี <laughs> ไม่มียอดเลย เมื่อวานคนก็เอาไปออกไปแปดร้อยนะครับออกไปแปดร้อยที่บอกนะครับ ตู้ไม่มียอดกินยากครับสูตรไหนก็กินไม่ได้ ถ้ามีคนออกไปแล้ว ตู้ต้องเก็บตังค์ ตู้ต้องเก็บตังค์ เก็บตังค์สะสมใหม่ มียอดนะตู้ก็จะปล่อยออกมา <coughs> อ่ะมาครั้ง ที่อีกสองครั้ง ไม่ถึงครับไม่ถึง เหลือครั้งสุดท้าย สรุปแล้ว คงจะไม่ได้ครับที่บอกไว้ ว่า ตู้จะเก็บตังค์เพราะมีคนเอาตังค์ออกไปแล้วแปดร้อยนะครับ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย อ้าว ครั้งสุดท้ายจะออกไหม สองรอบรอบละสิบเหรียญก็เป็น รอบละห้าก็เป็นสิบสิบครั้ง สิบครั้ง ไป ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วนะไม่ถึงแล้วหมดแรงก่อน สรุปหายไปสิบเจ็ด ได้สามตัวเล็กตัวเล็ก ถ้าได้ตัวใหญ่ก็คืนทุนสองร้อย ได้ไงก็ได้สองร้อยแล้วตัวใหญ่ อ่าก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยครับฝาก กดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย สิ้นเดือนก็จะไปทำบุญกุศลร่วมกันอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ บริจาค ข้าวของผู้ยากไร้ผู้พิการอ่า ก็มีต่อคิวอยู่หลายคนเลยต่อคิวรอคิวอยู่ ยาวเลย ก็ ตอนนี้ก็ ทุนส่วนตัวอยู่ เดือนละคนเดือนละคน จะได้เพิ่มก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ติดตามผู้ดูแล้วครับ จะได้บริจาค เดือนละสองคนสามคนสี่คนไหมก็ฝากไว้ด้วย จ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม